อยากเล่น PUBG ต้องมีงบเท่าไหร่ สเปคอะไร วันนี้มาคุยกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ช่วงนี้ iHAVECPU อยากเล่นเกม จะมาคุยกันเรื่องสเปคขั้นต่ำในการเล่นเกม PUBG PUBG คือเกมอะไร PUBG ย่อจาก Player Unknown Battleground Player Unknown ก็คือแบบไม่รู้ว่าเป็นใคร Battleground ก็คือสมรภูมิรบดังนั้นเนี่ยเราจะรบกันส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีทีม ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี Deathmatch ก็คืออารมณ์เหมือนว่า มันเป็นเกมที่เราอยู่บนเครื่องบินแล้วเราก็กระโดดลงมาผ่านล่มอะไรเป็นเกม Deathmatch ก็คือเป็นแบบ Battle Royale แนวแบบเสี่ยงเอาชีวิตรอด พอเราลงมาจากเครื่องบินเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องไปหาของครับว่ามันมีอาวุธมันมีกระสุนมันมีระเบิดมันมีหมวก มันมียานพาหนะ มันมีอะไรต่างๆนานามากมายนะครับ ซึ่งทำให้ PUBG เนี่ยเป็นเกม Battle Royale ที่ยอดนิยมในประเทศไทยเสมอมาไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วที่ PUBG เป็นแนว Battle Royale แล้วสังเกตดูครับ มันจะมีเกมแนวนี้ออกมาเยอะมากๆ โดยที่มีเอา PUBG มาเป็นตัวหลักคอนเซ็ปต์คล้ายๆ PUBG แต่ว่า PUBG ผมมองว่ามันเป็นเกมที่อมตะ ซึ่งมันเป็นที่นิยมถึงขนาดที่ว่าโหมันมีจัดแข่ง PUBG Thailand ทำให้เนี่ยเกม PUBG เนี่ยยิ่งมีชื่อเสียงมากไปอีกนะครับ การแข่งขันนานาชาติอย่าง PUBG Nation Cup ด้วยเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยเร็วๆนี้ด้วยนะครับเราคงได้เห็นกันนะครับว่าทีมชาติไทยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับโดยพื้นฐาน PUBG นั้นก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยากครับโดดร่มเก็บของเอาตัวรอดเป็นที่ 1 ให้ได้นะแค่นั้นเองใครเหลือรอดในวงมันจะมีวงบ่งวงบีบอะไรเงี้ยใครเหลือรอดคนไทยก็จะเป็นผู้ชนะนะครับการที่เอาผู้ชนะได้แน่นอนครับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันต้องเล่นเก่งนะครับใช้ฝีมือนะครับใช้สมองในการวิเคราะห์ใช้ skill ใช้แบบการเล็งการเอียงการย่อการอะไรการสั่งแผนต่างๆนานามันเป็นพื้นที่แบบกว้างไงฮะแล้วคราวนี้เราเองก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ใช้พลังทั้งหมดในการที่จะเล่นเกมนี้ด้วยเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ให้เป็นที่หนึ่งให้ได้ใครชนะได้กินไก่คราวนี้มันไม่อยู่ที่ตัวเกมละสเปคขั้นต่ำในการเล่น PUBG ฮะตามในเว็บไซต์ที่เขาเขียนมีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยสเปคขั้นต่ำเนี่ยเขาขอ OS ที่ 64 บิตครับก็คือ Windows 64 บิตซึ่งแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้ในปัจจุบันเราไป 64 บิตอยู่แล้วนะครับสเปคขั้นต่ำ minimum ครับ Windows 7 Windows 8.1 Windows 10 ก็คือปกติเรามีอยู่แล้ว CPU ขั้นต่ำคือ i5 4430 รวมถึง FX 6300 ซึ่งแบบโอ้โหมันเราไม่มีแล้วอะใช่ไหมแล้วก็ RAM 8 GB การ์ดจอเขาขอเป็น GTX 960 นะครับขั้นต่ำแล้วก็ AMD Radeon R 7370 2 GB นะครับซึ่งปัจจุบันนั้น 750 Ti ผมมองว่าเล่นได้แล้วนะครับ DirectX เวอร์ชัน11 พื้นที่ว่างอย่างน้อย 40 กิกครับ ซึ่งผมมองว่า PUBG ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย โดยส่วนตัวผมนะ ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย แต่สเปคแนะนำครับ สเปคแนะนำเนี่ยจะเป็น i5 6600K Ryzen 5 1600 RAM เขาขอ 16 กิก แล้วก็การ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce GTX 1060 3 กิกแล้วก็ i5 804 กิกนี่คือสเปคที่เขาแนะนำนะครับ พื้นที่อย่างน้อย 50 กิกดังนั้นผมมองว่าจริงๆ แล้วในปัจจุบันเนี่ย PUBG เนี่ยเขาที่ผมเคย test มานะ มันก็อยู่การปรับด้วยครับ ถ้าปรับ ultra ทั้งหมดเนี่ยอาจจะกินสเปคมากพอสมควร แต่ว่าถ้าเราปรับแบบ Pro Player ส่วนใหญ่เขาจะปรับทุกอย่างเป็น Very Low แล้วก็ปรับ Texture เป็น Medium ปรับ View Distance เป็น Ultra ใช่ไหมครับ View Distance คือระยะมอง ยิ่งระยะมองมันชัดเจนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นศัตรูได้ง่าย ยิ่ง texture มันชัดเราก็สามารถเห็นปืนเห็นอะไรได้ง่ายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะเขาจะปรับให้มัน low หมดเลยเพื่อ ให้เห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเกม PUBG เนี่ยมันเป็นเกมที่ผู้เล่นส่วนมากไม่ได้ปรับสุดแต่ก็ปรับเพื่อให้เขาได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากที่สุดนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ iHAVECPU เคย test น่าจะเป็นเครื่องที่ราคา 18,490 คือ i3 10105F กับการ์ดจอ 1050 Ti พร้อมแรม 16 GB บัส 3,200 นะ ก็สามารถเล่น PUBG ได้แล้ว เล่นได้เท่าไหร่ล่ะ ไปดูกันเลยฮะ เห็นไหมครับ มันก็เล่น PUBG เล่นได้ประมาณนั้น ซึ่งถือว่ามันก็โอเค แต่ถามว่าในอนาคตถ้าคุณอยากเล่นที่ 4K อยากเล่นที่ 2K หรืออยากเล่นที่ปรับ Ultra ทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่มเงินไป แต่นี่คือสเปคที่ iHAVECPU แนะนำที่มันไม่เกินงบจนเกินไปนักและเล่น PUBG ได้ ในขณะเดียวกันเหมือนเดิมครับ มาเล่น PUBG ได้ มันก็ต้องเล่นเกมอื่นได้ด้วย ผมมีผล test ที่ผม test เองกับมือมาให้ดูกันครับ ไปดูกันเลยครับ มันไม่ใช่ PUBG เกมเดียวที่เล่นได้ เกมอื่นๆก็เล่นได้เหมือนกัน รวมถึงงานพื้นฐานต่างๆนานา เช่น Office เช่น Netflix เช่น YouTube ดังนั้นก็คงเคลียร์ อยากเล่น PUBG อยากปรับภาพสวย อยากปรับ 2K อยากปรับ 4K หรืออยากปรับมากกว่าที่ผมโชว์ไป ติดต่อ Facebook Fanpage iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ iHAVECPU ด้วย เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ